สวัสดีค่ะเฮลวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Baby Bus กันนะคะเนื่องจากเราเล่นเกม Roblox แล้วมันจะเยอะมากๆ แล้วก็เลยเล่นเกมอันนี้นะคะ แล้วก็ จะเล่นแมปเล่นอันนี้เลยค่ะ อ่า กดเลยค่ะ
เริ่มการดาวน์โหลด อีกสักพักคุณจะสามารถเล่นเกมได้
เร็วมากเลยค่ะ
การดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเถอะ
เอ่อ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
ดินถล่ม
ดินถล่ม
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ภูเขาถล่ม
เขาถล่ม
หากเกิดภัยธรรมชาติ หมู่บ้านถูกทำลายหมดสิ้น ควรไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวตามคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่คุณครูและผู้เชี่ยวชาญ
ครับผม อ่า กดเอาตัวรอดเลย กดกด
เมื่อเกิดภัยธรรมชาติและไม่มีที่อยู่ กรุณาไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว ว่าแต่ ไปหลบภัยได้ที่ไหนบ้าง
อืม หลบภัย อันนี้
สนามกีฬาก็เป็นคำตอบที่ถูกนะ เพราะมีป้ายสถานที่หลบภัย
อ่าโอเค
โรงพยาบาลไม่เหมาะแก่การหลบภัย
ไม่เหมาะ อันนี้
ไม่ได้นะ สวนสาธารณะแห่งนี้ไม่มีป้ายสถานที่หลบภัย
เอามา โอเค อ่า อันเนี้ย
ถูกต้อง ที่แห่งนี้ก็มีป้ายสถานที่หลบภัย ว้าว เลือกถูกที่แล้ว เพราะสวนสาธารณะมีป้ายบอกว่าเป็นสถานที่หลบภัย
Here
ว้าว เก่งมาก หาครบทั้งหมด
ก็ค่ะ โอ้ยโฆษณาไปแล้วโฆษณาไปแล้ว
พิงชั่วคราวกัน
อะไรนะศูนย์พักบินศูนย์พักบินศูนย์พัก ศูนย์
บริการน้ำดื่มยามฉุกเฉิน
รถจ่ายน้ำ อ่างน้ำ
เสียงนุ่มนวลมากเฮล
เครื่องปั๊มน้ำ บ่อน้ำ
อ๋อ
ช่วยติดตั้งน้ำให้หน่อย
ได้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  เฮล เฮล
เหลืออีกสองเอง สู้ต่อไป
เราหมุนเหรอ หมุนหมุนหมุน
เก่งมาก ติดตั้งเสร็จแล้ว จากนี้ไปที่นี่มีน้ำดื่มน้ำใช้แล้ว
หน่วยบริการน้ำดื่มยามฉุกเฉิน ต้องการใช้น้ำให้มาที่นี่ รู้ไหมว่า ป้ายไหนคือป้ายบริการน้ำดื่มยามฉุกเฉิน
ดิงดังเด้ง
ดิงดังเด้งดิงดังเด้ง
นี่คือป้ายบริการน้ำดื่มยามฉุกเฉิน
เก่งมาก สร้างหน่วยบริการน้ำดื่มยามฉุกเฉินเสร็จแล้วไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกกันต่อ
ขอลาไปตอนเราสร้างเสร็จก่อนนะคะบ๊ายบาย
ชั่วคราวเสร็จแล้ว
เราสร้างเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ ไปกันจ้า ไปกันต่อเลยจ้า
เดินตามทิศลูกศรเพื่อไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว
ไปตามที่เราสอน
อ่า ทางนี้นี่เอง
โอ้ ทำไงดี หาทางไปศูนย์พักพิงชั่วคราวไม่เจอ
ตามเรามา เราจะพาไปศูนย์พักพิงชั่วคราว
ครับ ขอบคุณครับ
ไป
ถูกแล้วค่ะ ไปทางนี้ ต้องไปทางไหนถึงจะเจอสถานที่พักพิงชั่ว อ่า ทางนี้นี่เอง
ไปค่ะ
แงแง ไม่รู้ทางไปศูนย์พักพิงชั่วคราว
ตามเรามา เราจะพาไปศูนย์พักพิงชั่วคราว
ครับ ขอบคุณครับ
ไปไปไป
ถูกแล้วค่ะ ไปทางนี้ ไปทางไหนดี อ่า ทางนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะไปเลยนะคะ
เย้ ขอบใจนะ ในที่สุดเจอศูนย์พักพิงชั่วคราว
ครับ
ไปศูนย์พักพิงชั่วคราวต้องลงทะเบียนก่อน ไปลงทะเบียนที่ไหนดี
ได้ ลงทะเบียน
ศูนย์บรรเทาภัยยามฉุกเฉิน ขอดูบัตรประชาชนหน่อย บัตรประชาชนครับ ครับ ขอนำไปสแกนนะครับ ผมชื่อแดนแดนครับ ช่วยหา
นี่คือ
รหัสของผมคือ สองสองศูนย์ศูนย์หก ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เก็บให้ดีนะครับ
ครับ อ่าครับ
ว้าว ขอบคุณครับ ช่วยหาเต็นท์ที่ถูกต้องหน่อย
ใช่ครับเต็มนี้ครับ
ถ้าจะไปศูนย์พักพิงชั่วคราว ต้องลงทะเบียนที่ศูนย์บรรเทาภัยยามฉุกเฉินก่อน อะ ไฟ ไฟไหม้ พนักงานดับเพลิงออกทำงาน
บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย